หลังกูมีอีกตี้หนึ่งอะรวมๆแล้วต้องเราสี่ตี้อะ ต้องใจเย็นต้องมาร์กหนึ่งเลยมันอะเมีย
ใช่โซนโซนนั้นอ่ะพายต้องเดินเดินตัด
ระวังเอาไอ้พาย มูฟมูฟช้าไปมันหรือว่ามูฟมันต้องดีสุด
เฮเดอร์เหลือนะ
เล่นช้าดีกว่าขอบวงไปก่อนตอนเนี้ย
เออวงมันดีดขึ้นบนสุดเลยตอนเนี้ยกูบอกเลย
เราออกซ้ายอะออกซ้าย
เนี่ยเวลาวงมาตัดอย่างเงี้ยมึงดูดิแม่งชอบดีดขึ้นบนสุดเลย
เรามีรถกี่คันไว้ตอนเนี้ย
กูสังเกตหลายรอบแล้ว กูมีคันนึง
รถมีกูหนึ่งอ่ะ
กูไม่มีอ่ะ
ไม่เป็นไรเราได้ออกช้าเราไปหารถทางซ้ายซ้ายวงอยู่แล้ว
เออ
เอาง่ายอ่ะต้นเกมออกให้ได้ก่อนอึดอัดไปว่ะ
แต่กูว่าออกไปถึงแบบพอๆกับวงอัพดีว่าหรือว่าเราจะทับลายใครวะ
พอๆกับวงอัพหรอ
ถ้าเราออกไป
อินมันจะทับลายกับอินฟินอะ
งั้นเราก็ช้าไปเลยก็ได้วงอัพแล้วเราค่อยดูแล้วเราค่อยเข้าวงสองก็ได้ถ้างั้นอะ
ไม่อึดอัดไว้เฮียแบบเนี้ย
ไม่แน่นะเว้ยมันมีอินฟินไปวงลายขวาก็มีแต่เขาเห็นว่ามันมีลงแล้วอะ เกมวงเนี้ยกูเห็นอินฟินไปขวาใช่ขวาขวา
เขาไปขวาอยู่แล้วเขาไม่มาซ้ายหรอก
เพราะว่าถ้าเพราะว่าถ้าเราเข้าอ่ะ เราเข้าไปวงหนึ่งแล้ววงอัพอย่างเงี้ยเราส่องเห็นเราไปไวได้ฮะแต่แบบไม่ทันแล้วกูว่าอาจจะทับลายเยอะ
ถ้าไปไวเล่นยากเลยเราอะ
แล้วแต่มันอะ เสนอไปเฉย
ไปดิปะพร้อมปะล่ะถ้าออกตอนเนี้ย
ๆไม่พร้อมไม่พร้อม
พร้อมใช่ไหม
แล้วพูดถึงพี่อะไร
ไม่เฮียเผื่อมันไอเนี่ย
ตอนนี้ฟิน
เต้นเนี่ยกูฟัง
ฟินยังไม่ออก
พร้อมแล้วขาดอะไรเดี๋ยวกูฟังฟังเผื่อ
เอ้ยกูมีคุณ
ขาดคูณขาดคูณ
ขาด
มีคุณมีคุณแปดให้กับปลายปืน
อย่างเดียว
ขาดกิฟว่ะเก็บไปหน่อย
เออ อะไรนะ
กูขาดคูณอย่างเดียวเลยกับกับเรดดัต
กิฟกิฟ
กันแล้วกลางเมืองอะ
ไปกันละกิฟไม่เอาละ
เอองั้นก็ไม่น่าทับใครปะ
ถ้าเจอเจอเราเจอแค่ถ้ามีเสียงมีเสียงแค่อินฟินเลยกูว่าออกเนี่ยโอเคแล้วออก timing เนี้ย
อินอินฟินยังไม่ออกอินฟินยังไม่ออก
ใช่อินฟินยังไม่ขับด้วยหน้าไอ้ไหนอ่ะไอ้หน้าไอ้พายอ่ะ มีรถปะไอ้เจม
ไม่มีไม่มีต้องมารับ
ขึ้นมากูเลยเดียวกันเลยทีเดียวนะมา
กูขาดแค่เรดดัตนะฝากเก็บหน่อยถ้าเจอคูณอะไรก็ได้
เออกูมีแล้วตัด
จีเย่จีบอก
เจอเจอกิฟเจอกิฟฝากกันนะไอ้เหี้ยสามเหลี่ยมใช้ไก่เบอร์ริวไม่ไหววะ
เก็บมาอยู่ ออกไอ้พายไอ้พายขอก่อน
เอาเลยเอาเลยกูได้ละ
เราจะไปเข้าประมาณไหนอะมัน
<laughs> อะไรนะ
เราจะไปเข้าประมาณไหนอะเนี่ยพอวงมันกิน
เข้าโซนถนนนี้เลยซ้ายเลยซ้ายแบบซ้ายวงเลยอะ
ได้กูไปแล้วไม่รถ
เอาไปนู่นเลยเหรอ
ไปนู่นเลยเราอะ
จะพาขับก่อนแล้วเดี๋ยวดูอะไรเพลินๆก่อนดูวงอะไรเพลินๆเอาเรดดัตมาเลย
ถ้าเราเข้าไฟวงขนาดนั้นเราขึ้นไปไททันบนสุดเลยเปล่า
ใช่ต้องไปบนสุดเพราะถ้าวงดีดตกขวาถนนเส้นเนี้ยต้องห้ามแล้ว
กูออกไม่ออกเหรอ
ไหนคุณออก
เออ
เออลืมเลยโทษ
ระวังเดย์นะเว้ย
เราไปเข้าน่ะเดย์มันเล่นซ้ายบนอยู่แล้วเปล่า
ว่าเดเข้าวงแล้วล่ะ เดเดเข้าวงแล้วล่ะ
แต่ไม่โผล่เส้นนี้
ไม่โผล่เลยเดย์ยังไม่โผล่
อินฟินยังยิงกับเอจีอยู่เลย
อ้าวเอจีลงด้วยเหรอ
เอ้าไม่แสดงว่าไม่ใช่ฟินอะดิที่ที่มุดฟาร์มข้างล่างอะ
ใช่นะ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเพราะเขา
อ๋อต้นสายข้างบนหรือเปล่าถ้าต้นสายข้างบนอินฟินอาจจะลงข้างบนก็ได้นะ
เออเพราะเพราะเขาตาแรกเขาเห็นคนเยอะอะ
เราไม่รู้ว่าเขาซ้อมแผนอะไรเรามาซ้อมวันแรกด้วย
เนี่ยแต่กูสังเกตหลายรอบแล้วเวลาวงแม่งกินเนี่ยแม่งดีดขึ้นบนสุดเลยแม่งไม่เคยกลับมาเลยเฮียแบบ ตอนนี้ทำไม่ดูหน่อยดิเฮียกลับมา
ไม่ต้องรีบมากเลยมอนรอรอเพื่อนอะไม่ต้องกดชิปอะ
เล่นลายไหนมอน
ไอ้พายมึงไอ้พายมึงสังเกตป่ะ
กูอยากไปเอาหารถให้มึงก่อนไงไม่ใช่หรอก
อะไรวงวงเนี้ยนะ
เออเวลาวงแบบมันกินขอบแบบทางไหนทางข้างไม่ชอบดีดสุดเลย
วงนี้กูว่าแถวโซนนี้วะ
ไม่ก็เฮียไม่ก็เฮียผมก็อยู่ตรงนี้กลางกลางมาร์คสองกูอะ
เดานะ ไม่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 ค่อยจบอ่ะ
อ่ะฮะ
ก็อยากนั่งเงียบๆเลย
ลองดูรถก็ดังก็ได้เผื่อมี
เล่นบนใช่ไหมมอน เล่นแบบเดย์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่เล่นบน
เล่นบนใช่เล่นนิดนึง
เนี่ยพวกเปกาโดอาจจะมาทางเราก็ได้
แต่ถ้าเราออกลายนี้เราก็ไม่ทับใครอยู่แล้วป่าวะ
มึงรอดูดิรถเหลือวะนี่ไงรถเหลือ
เนี่ยมีเหลืออยู่
มาแม่กูก็ได้เจมส์เอ้ยมึงมามึงไปเลยมั้งมึงไวอ่ะ
ฟาร์มอีก ล็อกหนึ่งยังได้เลยฟาร์มรอเพื่อน
เออไปฟาร์มริมไปฟาร์มแบบริมถนนกันบ้านเราจะเข้าลายไหนมันลายเนี้ยเหรอ
เฮ้ยมีมอไซค์เหลืออีกคันหนึ่งอะ
แล้วเข้ามันลายไหนวะมัน
เข้าบนเลยอะบน
เข้าบนสุดเลย
เอามอไซค์กูได้ป่ะ
บนเนี่ยเราตัดลาย
อะไปไปไป
พายมาเอา
เส้นเนี้ย
อาคารปะจะตัดไปอาคารเลยปะ
มอไซค์กูหน่อย
ตัดเมนไม่อะเอาเส้นนี้เลยว่ะ
เอ้ามึงไม่เอารถอีกอ๋อน้ำมันหมดเหรอ
เอาเส้นนี้ไปเลย
อ๋อน้ำมันฟาร์ม
ก็ได้ช้าไปเลย
เอองั้นกูได้ฟาร์มแถว
มี buggy มี buggy ข้างหน้าอยู่
กูได้ขับมอเตอร์ไซค์ฟาร์มแถวลายนั้นเลย
ไปฟาร์มทบใกล้ๆวงเราอ่ะ ปักกี้เลย
เออฟาร์มใกล้ๆวงอ่ะ
เอา buggy ได้นะจอนอย่าเล่นเลยมอไซค์อะ
อ้าวกูเล่นมอเตอร์ไซค์ดีกว่ามันไม่มีคนเดี๋ยวกูสเกาไว้ด้วย ไว้เปลี่ยนในวง
รถตกรถเลยไอ้เหี้ย
ไว้เปลี่ยนในวง
ถ้าเจอคนเราเจออย่างมากแค่ตี้เดียวอะ
เจอใครวะ
ตี้ตี้ที่ลงปลายสายอะตี้เดียวมีแค่ตี้เดียวแต่ไม่รู้ไงถ้าจะมีก็คือมีตี้เดียวแล้ว
เอ้ยมันนะ เออมีมันอ่ะ ไอ้เชี่ยมันจะมาอะไรเราวะน่ะ
ก็มีสิทธิ์เพราะมันก็ช้าเหมือนกันไง ถ้ามันเห็นวอลอาจจะเอาสุดก็ได้เพราะ
เพราะมันเห็นลายนี้กูคนนึงก็ไม่ไปขวา
เพราะลายเครื่องบินมันอยู่ขวามืออะ นี่ไม่อยากโดนวงเลยวะ
ไวอะ ดูน้ำมันตัวเองด้วยนะ
เอฟ ดับเบิลยู ตายหนึ่ง
เอ ดับเบิลยู เอ็ม จี เหรอ
เอ้ยใช่คารถมาแอบตรงนี้
ของกูมีรถอีกคัน กูว่าเดี๋ยวเราไป
รถแอบเนี่ยเหรอรถแอบไอ้รถดรอป
ถ้าเดย์มันเล่นขอบ
ไม่รถแอบ
ถ้าเดย์มันเล่นขอบ
ได้เหรอ ดับ
เออ
เดี๋ยวเราหาทะลุเข้าไปเริ่มในวงได้นะเว้ย
เออรถดับ
ตรงนั้น drop ตรงนั้น drop
ถ้าเดย์เล่นขอบบล็อกอะเดี๋ยวเราหาทะลุเข้าไปเล่นในวงได้อยู่
เนี่ยไอ้มอนแม่งแหวนไว้ <laughs> แม่ยังไวเลย
เอ็ม จีเขาขึ้นเขาวงหนึ่งอ่ะ
แต่กู ไอ้สักกูเริ่มต้องกูเริ่มรู้สึกว่ากูต้องเปลี่ยนรถแล้วนะตอนนี้เริ่มอันตรายแล้ว
เปลี่ยนได้เปลี่ยนไปเลย
คูณแปดกูไม่เอาแล้วนะ
ใครเอาเปล่า
เอาออกออก
แล้วดับหรือรถเที่ยวอะ
ตรงมึงไงตรงมึงรถดับ แชทฟรีตายไอ้ฟอเรสตายหนึ่ง
ฟอเรสตายหนึ่ง เอ เอ จี ฟอเรส ใกล้ๆกัน
บ้านหมดเจมส์
ดูน้ำมันด้วยนะมึงอ่ะเออ
ไปได้
มอไซค์ไนท์ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยรถซ้ายเจมส์เอารถซ้ายหน่อย
ตรงนี้มีอีกคันหนึ่งเว้ย
เดี๋ยวกูเปลี่ยนเลย
เนี่ยไอ้พายรถดับนี่หว่าตรงเนี้ย <laughs> สี่แยกพอดีเลย
เริ่มไหนวัน
เริ่มตัดเส้นเนี้ย
ขึ้นบนไปก่อนได้ปะ
ขับเส้นนี้ก่อนเดี๋ยววงเดี๋ยววงมันเป็นตัวกำหนด
งั้นกูจอดส่องนอกวงกันหน่อยเฮียเผื่อเดี๋ยวมาเล่นขอบ เบื่อที่หมายเลยเฮียไปตามเดบุรีรัมย์เอเนี่ย
บุรีรัมย์เดย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
เอ เอ ด้วย เอ เอ สุดสุดจัด
ไอ้วงมีวงแม่งออกสองหน้าวะขอบไปวงว่าเราอะหรือไง
เล่นบนเลยเราเล่นบนเลยดี
เอา
เล่นบนเลยใช่ปะ
กว่า มัน
เออ
ค่อยลง
เป็นเราเราซ้อมกดนี้ไปเลย
รอ รอช้อนเอาดีกว่า
เออถ้าวงลงเราก็เอาคิวเลยนะ
ซ้อมกด ซ้อมกดซูเปอร์ไปเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวกูไปกระดอน
อย่างน้อย ไม่ได้ไก่ยากก็หาฟิวดูอะ
เริ่มกระดังเล่นได้ง่ายนะเว้ย
เกมเนี้ยเกมเนี้ยไก่ยากเว้ยเพราะวงมันออกสองหน้าแล้วเราอยู่ขอบ
แต่ถ้าวงมาเราก็ดีอยู่
ใช่ถ้าวงขึ้นบนเราก็ถือว่าเราได้โบนัสไป
ความยากเที่ยวหนึ่ง
กูต้องปั๊มยาละ
ได้อยู่เก้าสิบวิอะค่อยๆเล่น ยากูน้อยแล้วกูปั๊มเป็นเด็ด
ยาคนละสองอันอะ
เดี๋ยวกูแบ่งยาไป ไอเด็กมีกี่อันอะ
มีเหลือสามอันละ เอาไปเด็กกูไปมันมีว่ามึงอะ
มีมีมีอยู่พออยู่
เนี่ยทางเฮียอะไรวะเนี่ย
ลากไอ้พายอ่ะได้เลยนะเว้ย
มึงขับธรรมดามาเลยก็ได้นะเว้ยไม่มีคน
อะไรนะอะไรนะมอน
ลากไอ้พายอ่ะได้เลยนะที่เราจะเล่น
เออถ้าถ้าจะเล่นเวไดอะเล่นไอ้กราฟกูอะ
ได้ได้สุดหลังโกดังอ่ะ
ถ้าเล่นกินไก่ก็
เข้าบ้านนี้ก่อนแล้วกัน
ค่อยๆไปอะ โอเควะสับไอ้โล่งวะ
บ้านไม่ค่อยฟ้าว ส่องวันนี้ได้อยู่
โล่งอยู่นะมันแทบจะไม่มีใครเลยเว้ยนะ
เอเวใต้
เฮ้ยโกดังมีคนนะโกดังอ่ะ
เอเวใต้หนึ่งอะ ก็ดัง
โกดัง
โกดังไหนอะ
มีแล้วไหมโอเค
มีคนแต่บ้านซ้ายไม่จอดกดเอ้ยบ้านซ้ายไม่มีโกดังอะมีแต่มาร์คสามไม่มี
ไป ไอ้โทษโทษพาโทษเฮียมาดูแมป
เวไดพายมีคนนะเว้ย มี
โอเค
ถ้าเว
น้ำมันกูจะหมด
รถจอดอ่ะ
ได้มีคนแม่งลำบากว่ะถ้างั้นไปสุดนู่นดีกว่า
แล้วนะพาย เหลือสองขีด
เป็นสุดเลยอะ
ไม่ก็ไปสุดแล้วขึ้นเข้า
ไปสุดดีกว่าเออ
บนเขาก็มีไหวมัน
มาอย่างเงี้ยได้เออไปสุดแล้วเข้ามาอย่างเงี้ยเอาง่ายกว่า
เออต้องไปสุดไกลๆบ้านก็ไม่เปิด
ต้องจอด
กูว่ามันตี้เดียวกันหมดแหละโกดังเขาอะไรเงี้ย
จอด
พายพายกูไปด้วยกูไปด้วย
ตานิดนึง ความยาว
บ้านนี้ไม่เปิดนะบ้านมากลัว แต่ไม่รู้ว่าดินน้ำมันเปล่าแต่ว่าลองส่องดูแล้ว
แต่ก็อยู่ปลายๆติ๊กหนึ่งเนี่ยเซนตาอีก
มีรถบอกเหรอเว้ย น้ำมัน
มีบักมีบักกี้เมื่อกี้เลยมาแล้วไม่เป็นไร
ได้อยู่
มูไปไกลก็ได้นะเว้ยเผื่อโกดังไม่รู้เรา เผื่อไม่ได้ยินเสียงรถ
มันยิงกูมาแล้วอ่ะไอ้บนเขาอ่ะ
ใช่เหรอเอองั้นไม่เป็นไร
ใช่ใช่
อ่าดีนักนะไอเวน
เราได้ในเมืองได้อยู่ไอ้เหี้ยมีไม่กี่ที่หรอก
เอ่อแป๊บนึงนะกูติดธุระอ่ะ
โอเค กล่องแดงมาเชียวไอ้สัตว์ ปืนอะไรไว้มัน
อักอัก ใครเอาเปล่าจะได้เก็บให้
ไอ
เอามาดิเฮ้ยจะไม่เอาไม่เอา
ไอมามามาไอเจมส์ส่วนใหญ่จะเป็นอินฟินอะ
เอาเลย กูขอฟาร์มต่อมึงนะเว้ยของโคตรเกลือ
ไม่ก็มึงก็
เกาะสามเกาะ
เลยเหี้ย
อย่างเงี้ยไปอย่างงี้เลยก็ได้เอ้ยไม่กลัวอย่างก็มีคนมาตรง
สามในกล่องเหลือนะ
ไอ้มันมึงไม่มึงไม่ได้เล่นหนักใช่ปะ
นั้นอะถ้าตามโยงกู
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
เออมึงทิ้งไว้เลยเดี๋ยวกูไปเอา
แปะก่อนได้ปะ
เออแปดสอง
เวที่เราเล่นชิลเล่นเอาคิวไปเพราะว่ามันไก่ลำบาก
ฝากหา ไอ้พายคูณไปก่อน
ค่อยๆเล่นไป
พายปืนด้วยอะ
ปืนกูตะกาแม่งไม่ฟ้าวเลย
เข้าไปก่อนเลยมอนมาร์คหนึ่ง
ของวงนี่คือวงวงเล่นลำบากนะเว้ย
เอ้ยมึง กูเห็นบนเขาไม่มีคนเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะเฮ้ย
แล้ว
วงเรา
วงเรา
ก็บ้าน
กำกำไรกำไรกำไรเข้ากลางเลยเข้ากลางเลย
ไอ้เหี้ยเข้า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 งี้เอาได้ปะ ถ้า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 ไปแถวแถวมาร์คสองหรือปืนแตกได้
เฮ้ยส่องส่องดีๆ
ใช่ใช่กูจะขับกูจะขับลายติ๊กหนึ่งกันเลย
ไปนะเว้ย
มึงส่องดีๆนะ
กูใช้ใจขับเลยเนี่ย
เออ
ขับตัดน้ำแบบกูได้นะเว้ยไม่มีคนรู้นะเว้ย
เอาเอาเอา เอากราฟมาหน่อยเจมส์อย่าตามมาตายมั้ง
ลายน้ำแบบกูอะขับตัดได้บางส่วนส่วนมากมันไม่รู้กัน
เออมึง mark มึง mark ไลน์มาให้หน่อยนะ
กูมาให้แล้วมาให้แล้ว
ลากส้มเลยลากส้มเลยลากส้มเลยมีคนลากอีก
เราเข้าลึกแล้วอะมึงค่อยๆเคลียร์ก็ได้มัน เนี่ยเวลาวงกินขอบบนสุดมันเป็นอย่างนี้ตลอดจริงนะเว้ยมัน
กูเข้าลึกให้เร็วอ่ะ
ทุก
แป๊บนึง mark
เอาลึกมาเลยกู
ที่อ่ะ
สามมีคนเหรอ
เดินกูเดินเช็คเอา
ขอบทุกที่อ่ะใช่ป่ะล่ะ
โอ้ยขับยากว่ะเจมกูว่าเดินเล่นเถอะ
ไอ้ติ๊กกูรถ
เดี๋ยวเดินเล่นได้แล้ว
drop ปะวะกูเคยเห็นรถ drop อยู่นะตรงเนี้ย
เฮ้ยมีคนมีบ้านไหมเนี่ยมีคนไหมเนี่ย mark หนึ่งเนี่ย
บ้านบ้านหน้ากูมีรถจอดมอน
มันรถรถเหมือนเป็นรถ drop อะที่กูบอกอะ
เออมีเสียง
เพราะถ้าจอดมันคงจะจอดปิดกว่านี้ปะ
เพราะคนไม่ค่อยเล่นตรงนี้หรอก
เอ็มจีตายสองอ่ะ
รอบที่แล้ว buggy ก็ drop อย่างเงี้ยกูก็งงว่ารถอะไรรถ drop เว้ย
เฮ้ยกูบล็อกขวาให้นะ
เฮ้ยซ้ายซ้ายหลังมีซ้ายหลังมีเจมส์
ตรงไหน
มากู คอมินิอยู่เมื่อกี้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว mark
ถ้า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 
อุ้ยมาลั่น
กูเลยตรงนี้เลย
จะเล่นถ้าจะเล่นมาเล่นมาเล่นโซนกูนะ
เล่นขอบกับไบมอนได้ได้นะเว้ย
กูเห็นแล้วตรงนี้เลย
ล่นล่นล่นเข้ากลางวงแล้วเปล่า
ให้กูยิงป่ะฮะให้ยิงได้ให้ยิงป่ะ
เข้ากลางเลยเหรอ
เข้าเข้านี่เลยใช่เพราะวงวงไอ้นี่วงมันแทบจะจบไอ้เนี่ยแล้ว
เออค่อยๆค่อยๆเข้าอ่ะเราเราได้หมดเลย
เดี๋ยว mark กูเลยนะคนอ่ะ
ล่นมาล่นมาค่อยๆล่นมาพวกมึงอ่ะต่อบนอ่ะเออ
กูขับรถไปนะมอน
รถมาใช่ใช่รถมาเรื่อย
ไม่ต้อง ขับเหรอเออขับเลยก็ได้
น้ำมันหมดแล้วไม่ทันแล้วไม่ได้แล้วน้ำมันหมด
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดินนะ
มีรถเปลี่ยนอยู่มีรถเซฟคันหนึ่งอ่ะพายคันนั้นนะ
เวสตายตายสองแล้ว
ระวัง mark สองนะ mark สองมีคนนะ
กูมีคนนะ
สโมกกูไม่มีเลย
มาขับรถมามาร์คกูแล้วไอ้
เอ้ยตรงนี้มีคน mark กูยิงฟรี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเราเล่นตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรา
โหเชี่ยตายเลย
กระจายได้นะมอน
ลดเราลดลงไปเรื่อยๆเข้าใจปะ
เราเล่นกระจุกบ้านเดียวกันเลยใช่ปะ
ไอ้มันมึงมีกิฟต์อยู่ใช่ปะ
เล่นคึงแถวนี้เว้ยเราเล่นคึงแถวนี้เห็นลากกูไหมเดี๋ยว
กระจายกระจายได้กระจายได้
เออเออเออ
เฟสต่อไปอ่ะวงหน้าถ้าติ๊กหนึ่งไม่มีคนอ่ะเราจะเล่นง่ายไปเรื่อยๆเว้ยแล้วอันเนี้ยขอบวงได้แล้วจะกลายไปเล่นเคลียร์ขอบแล้วเว้ย
โอเค เฮ้ยเราเล่นแค่ขอบเลยไม่ต้องเดินเยอะ
แท่งทิ้งให้แล้วเนาะ
โอเค
จะ มีสโมกเยอะป่ะมึงอ่ะ
แต่ตรงเนี้ยคือที่ที่มันได้เปรียบไอ้พวกหลังเนาะ
มีสามเอาไปลูกหนึ่งอะ
มึงเล่นดูทางเรามาคนหนึ่งดิ
เออกูดูอยู่ให้อยู่
บ้านบ้านมึงแน่นไหมเปล่า
มัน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 โดนเดินเนียนได้มันต้องใช้คน เล่นอยู่แต่พายไปเล่นสักคนหนึ่งได้อยู่แถวนั้นอะ
ถ้ามึงไม่อยากเดินเนียนต้องกระจายซ้ายหน่อยตหลังมาแล้วไม่ได้ละ
เฮ้ยเขาหลังมา mark สอง mark สอง
เห็นแล้วหมวกฟ้าเหมือนเดิมเลยใครไว้เหี้ย
ขับรถละ ขับรถละ
ทางเนี้ยเล่นเล่นลำ
ห่วยเอ้ยยิงไม่ทัน หัวแตกหัวแตกหัวตัวหัวตัว ตัว mark สองอ่ะ มันเข้าตรงบ้านหลังเรานะ mark สองกู
กูดูโซนซ้ายให้มอน
เอ้ยถ้ามันแปะ mark สี่กูเล่นยากเลยพวกมึงอ่ะ
ไหน mark สี่นี่เหรอ
ใช่ใช่ถ้าบ้านมันมันแบบทะลึ่งอ่ะ
ซาเวียไว้ข้างหลังอ่ะ
ตาเวียนะหลังเรา ถ้าบ้านมันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
เออมันมัน
ไงกูบอกแล้ววงมันแทบจะจบ
มันจะเล่นยากเว้ย
วงเราอะ
ตรงนี้แล้วเว้ย
ไม่ไปแล้วเออ
เอ้ยวงวงเอาเอามันน่าจบ mark สองไว้ถ้าวงเดิมอะถ้าถ้าวงที่เคยเกิดเลยอะ คือจบ mark สอง
งั้นกูปล่อยกูเนี่ยแล้วเลย
มีสองที่อ่ะ
มีคนเข้าทางนี้ไปแล้ว
จริงๆมากระจุกเลยกว่ามาเอาคิวดีกว่าพายขึ้นมา
mark สองกู
โอเคโอเค
เลย เล่นคือเงินแน่ๆเอา
ตามไปก่อนดิ
ถ้าเล่นนอยพายก็เล่นได้นะเว้ย
กลับไป
ทำให้อยู่
มอนมันจะได้เดินมายาก
ก็ได้อยู่อ่ะถ้าจะเอาข่าวอ่ะ
เออแต่มึงจะมึงรวมได้อยู่แล้วอ่ะกูว่าหา
เฮ้ยกูเล่น
หลัง
เดินไป
บ้านซ้ายว่ะเล่น
อยู่ตรง
มึงเล่นไปเลย
หลัง
บ้านซ้าย
เผลอๆจะจบ
เล่นไปก่อนเลยเล่น
อืม
ตรงมึงด้วย
ไปเลยพายมั่นใจไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย
เออ เล่นเลยเล่นเลยเพื่อน เอ็ม จี ป่ะวะเอ้ยเอ
เฮ้ยเอ็ม จี เอ็ม จีเอ็มจี
ดับเบิลยูเอ
เลยชุดนี้แหละ
ดับเบิลยูเอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู
ข้างหลังอะนะ
ไม่รู้ว่า เอ ดับเบิลยู หรือ เอ็ม จี
มันบวกกันอะ
แจมได้นะเว้ยมอน
แจมได้เนี่ยติ๊กกูมันบวกกันในตรงที่ติ๊กอะ
ดูมุมตัวเองนะเว้ยเฮียแจมหายสัตว์
อืมเฮียน่าจะโหไม่ถอนแล้ว
มึงดูมุมตัวเองด้วยนะไอ้เจมส์แจม
เออเออ
ทางเนี้ยไม่มีใครดูเลยมาร์คกี้กู ดูยากถ้าจะดูกูต้องไปเล่นลึกที่เดิมเลย
เอ้ยมักซี่กูมาแล้วนะ
เฮ้ย
เอฟตี้ด้วย
รถรถเรารถเรากูขอเอามาทำเป็นกำแพงเลยนะ
เอาเลยไม่ต้องใช้แล้ว
จะเล่นง่ายๆเออกำแพงกำแพงนี้เล่นง่ายแล้ว
ถ้าวงจะหนีถ้า
เฮ้ยมาร์คสาม
นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาแล้วนะ
กูอยากได้คนมาเล่นมักซี่กูคนหนึ่งว่ะ
เออ ตายทิ้งตรงนั้นเลยก็ได้แม่งลำบากมากกูเคยเล่นแล้วเว้ยมันกันยาก
โอเค
ทิ้งเลยถ้าถ้าถ้าจะเล่นเล่นเล่นติ๊กหนึ่ง
พาเวียกับดีๆวะ
ถ้าจะเล่นเล่นติ๊กหนึ่ง
เฮ้ยมึงเอามาร์คขีดออกเดี๋ยวมันมาร์คสามเคลียร์นะ
พาเวียกับดีๆนะมาร์คสองกูอะ
อืม
ดีๆมันน่าจะหมดแล้วน่าจะเหลือฟาเวีย
มาร์คสามมานะเว้ย บ้านเฮียนี่พร้อมโดนซ้ำอ่ะไอสัตว์ถ้าไม่ดูมุมอ่ะ
ใช่ใช่
อันนี้ทีไฟนะ
เฮียนี่เขาเม็ดเดียวเข้าหัวกูเลยสัตว์เฮีย
มักสี่มักมัก ตรงนี้ทีไฟหมดเลยกราฟกูอะ
ข้างหลังน่าจะเหลือรถแค่คันเดียวนะไอ้ตรงมาร์คสองกูอะ จะเหลือน่าจะเหลือรถแรงแค่คันเดียว
มันเคลียร์กันครบยังวะ
น่าจะหมดแล้ว เพราะมันเมื่อกี้กูเห็นฟีดดีๆมันตายเลยอะ
คนไปอยู่ไหนหมดวะ
ออปชั่นเยอะอยู่แชมป์ได้ตอน
อยู่มา มักสี่กูเหรอ
ไปถึงใครนะ
หมายถึงคนอะ
มาร์คสี่มีมาที่หนึ่งแล้วติ๊กสามก็มีมาใช่ป่ะที่ไหนบอก
คิต
เต
ตี้เหรอ ไม่ใช่แล้วว่ะทีไฟอยู่นู่น
จากความสดใสไปหนึ่งเมตร จากความสดใสไปสองเมตร โอ้กูเบื่อว่ะไอ้เหี้ยกูเล่นในบ้านดีกว่า
มันยิงคนหนึ่งอ่ะติ๊กหนึ่ง
โอ้ ไอ้เหี้ยเนื้อหอมจังวะเหี้ยว่ากูน่ะ กูรอร้านอย่างเดียวแล้วมึงเอากันเลย
ไงเดี๋ยวบอกอีกวงหนึ่งเราจะเป็นขอบวงแล้วค่อยไล่ลงไปเอาเราจะเล่นง่ายถ้าเป็นขอบวงอ่ะ
ไอ้ทีไฟหมดนะ
เออรอรับหลังเดี๋ยวกูช่วยรับซาเวีย
เดย์เหลือสาม
หลังแข็งหลังมัน
เฮ้ยเราต้องรอเราเราต้อง
ช่วย
แข็งนะ
เราเราเราต้องรับมาร์คสองกันนะเว้ย
ช่วยกูดูฟีดด้วยนะ
มาร์คสองต้องเข้าวงนะเว้ย
ช่วยกูอ่านฟีดด้วย
มาร์คสองต้องตีกับติ๊กหนึ่งอ่ะ
มาร์คสองขับรถ
รถมันเหลือแค่เออว่ะมันเหลือของตีแรกด้วยนี่ว่ะ
มันเหลือมันมันเหลือแค่คันเดียว
เจมส์มึงปิดมุมซ้ายด้วยใช่ป่ะเจมส์
รถแรงคันเดียวมั้ง เออปิดอยู่พอปิดอยู่
เฮ้ยมันซุนติ๊กหนึ่งเจมมันจะตีกัน
กูเอาในวงไว้ก่อน
กูดูงูนะกูดูงูเออ
ดูหลังไว้ด้วยนะเว้ย โอเค
มึงสามคนเอาไอ้นี่เลยหลังเลย
มันรอยิงรถเลยมัน มันขับละ
เฮ้ยไอ้พายตัวนี้มันไปไหนกูแล้ว
เออมันอาจจะมาเอาตรงกูอะ
ลงสุดทางแล้วเนี่ย เจ็บ
มันน็อกอะ
มีใครค้ำให้กูแล้วป่ะนายค้ำแล้วป่ะ
ได้กูค้ำได้มึงจะไปบ้านซ้ายใช่ปะ
เหลือเหลือเหลือคนค้ำเอาคนค้ำให้ตายนะเจมมึงกับกูอะ
เออเออต้องเอาคนทำให้ตายได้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 
มึงจะไปบ้านไหนพาย
อะไรนะ จอดบ้านมาร์คกูสี่ตัวไอตีมาร์คสามละ
กูขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะไอ้พายเดี๋ยวกูเคลียร์นี้เดี๋ยวกูไปเล่นข้างหน้าด้วย
จอดมาร์คนี้ เอาเอาเลยเลย มันตีกูยากมันตีกูยาก
เออมันตีไม่ได้เดี๋ยวกูเดินไปด้วยมันไม่ตีหรอกบ้านมันสวย
หลังสองคนเอาอยู่วะ
เดินแล้วเจมเดินแล้วรอโล่งๆค่อยยิง
โอเค
เอาเจมเอา
โอ้โห สวยมาก
นายไอ้นายระวังเกิดมาร์คกูนะเว้ย
เฮ้ยซาเวียม
เขายังตีไม่แตกนะติ๊กหนึ่งอ่ะติ๊กหนึ่งยังเป็นอีก
คนเดียวก็ได้ปะวะ
ถ้าเวียเหลือสองวะ
ติ๊กหนึ่งอยู่
ไม่สองก็สามอ่ะ
เฮ้ยมึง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 แบ่งเลยดิ
เขาอยู่บ้านเล็กสองอ่ะง่ายอยู่บ้านเล็กอ่ะสองคนต่ำๆติ๊กหนึ่งกูอะซาเวีย
ไอ้เจมกูจะไปเล่นหน้าไปดูตรงนี้แทนหน่อยดิ ดูมักกี้แทนหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ให้มันเอาซาเวียคนเดียวได้ปะ
mark ขีด mark สาม mark สามเหรอ
ซาเวียได้กูคนเดียวได้อยู่
กูจะไปเล่นหน้าพายเผื่อได้ลักไก่เผื่อได้ปิดอะไรง่ายๆเออกูจะทำเออ
เออมันมันเล่นกับกูคนหนึ่งดิกูได้ทำอะไรได้เยอะเลย
เผื่อจะได้ปิดอะไรแม่งลักไก่ปิดแม่งเลยครับ พายคิดเหมือนกูเลยอะจะไปเล่นซ้ายอะ
เดินกลับทำไมวะ
ฮะ
พายมึงจะไปเล่นป่ะหรือจะให้กูไปเล่น
ซาเวียสามตัวอยู่บ้านติ๊กหนึ่งนะอยู่นอกวง
อะไรนะไปเล่นเลยเล่นเลยกูดูขวาให้กูดูขวาให้เล่นเลยเล่นเลย
มึงจะไปเล่นซ้ายเออ
มันเป็นเนินต่ำช้อนไปบ้านนี้ได้เนี่ยเอ้บอล ซาเวียหมดแล้ว
นาย
หมดเลยวะ
อุ้ยฟอเรสออกมา
มาเออ
ฟอเรสฟอเรส
เอาสามตัวเว้ย เดี๋ยวฟอเรสนะ
ฟอเรสเหลือสามอ่ะ
ได้ฟอเรสสาม
มาร์คสี่กูซุนอยู่นะเว้ยเออตรงนั้นละ
เฮ้ยมันอยู่บ้านนี้
เฮ้ยเจมส์กูเอาให้ขาดก่อนดิเจมส์
อยู่บ้านอยู่บ้าน mark สองอยู่บ้าน mark สอง
แบบ
ตรงกูอะมาค่ะ
บ้าน mark สองจอน
เจมเจมมึงดู
มาขีดอะเจมส์
เจมเจมดูครับ
เออกูดูไว้อยู่กูดูไว้อยู่
อย่าให้หลุดนะเว้ยตรงนั้นอะ
กูอยากให้บ้านที่นี่หมดชิบหายเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมันยังมีอยู่วะไอ้มอน
มึง
อันไหน
มาสามอะ
มึงมึงมึงอย่ามึงอย่าลืมปิดมุม
มีมีสามคน
mark สองนะ mark สองมีคนนะ
คือฟอเรสสามคนเว้ยเพื่อน
มาร์คสองออกยัง
ยังยังอยู่
เหลือตัวเหรอ
เออเมื่อกี้กูยังเห็นอยู่เลยเนี่ยอยู่หินนี้อยู่หินนี้มากูเลย
โอเค
เนี่ยรับสบายเลย
เอเราสวยเราขอบวง
ไอ้วงสวยวงสวยวงสวยโอเคต้องรับซ้ายว่ะ
ตรงนี้ก็ต้องมาได้อยู่ได้อยู่
รับซ้ายรับซ้าย
ตรงกูรับโคตรสวยเลยเล่นตามวงมาคนนึงนะ
แบ่งเออแบ่งมารับซ้ายสามเลยกูขวาฮะ
เล่นตามวงมาคนนึงนะเว้ยพวกมึงอะ
กูเล่นตามวงดูฟอเรสให้
mark สองกูเห็นสามตัวนะชัวร์
แต่มันมาจะมาตีเราอย่างนี้นะเว้ยมันรอเล่นตามวงอะแล้วแบบได้อยู่
ได้ได้ได้
หลังเจอแล้วใช่ไหมเจม
เออหลังเคลียร์แล้วกูไม่
ในบ้านยังมีอยู่นะ
เออมึงมึงมึง
เห็นใครเลย
กูกูช่วย
ไปรับซ้ายเลยไปรับซ้ายเลย
กูช่วยดูได้นะ
จริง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 ฟอเรสฟอเรสมันออกบ้านโล่งอ่ะจริงๆช่วยกูคนนึงดีกว่านะเว้ย
นัดทางคอเหรอ เดี๋ยวกูช่วยนั่นกูปล่อย
นี่กูยิงได้กู
ช่วย
หลังไงนะ
ยิงได้มันกูยิงได้
เอายิงได้เหรอโอเคโอเค
ช่วยได้หมดเลยช่วยได้หมดเลย
ไอ้เจมลงมาเลยเจมหาลงมาเลย
บ้านติ๊กหนึ่งนะ
กูว่าช่วยได้เออ สี่คนลุมยิงแม่งเลยเนี่ย
เต็มลงไปเล่นกับเพื่อนเลยก็ได้
ไม่ถ้าฟอเรสตายกูจะไปเนียนข้างหน้าตรงนี้เว้ย
ม่อนมึงอย่าเปิดมุมนี้นะเว้ยมุมมาร์คมุม
กูจะไปเนียนมันจะตีเรายากเว้ย
mark สอง mark สองกว่าดูดีด้วย
อ่ากูดูอยู่
เฮ้ยออกแล้วขับรถออกเจ็บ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 
ขับรถมันขับรถมัน ม่อนม่อนอย่าเพิ่งมานะค้ำขวากูหน่อยม่อนกูจะเล่นกูจะไปปัด
เปลี่ยนเปลี่ยนออกตัวเดียวแล้วพอเล่นลบหนึ่งอ่ะ
อ่าได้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 
เอาอีกตัวหนึ่งในสม็อกไหน
เปิดตัดมันได้
เป็นอาชาร์จ
โดนเม็ดหนึ่ง
เดี๋ยวกูกูไปหาช่วยไอ้จอนจอนมึงไม่มึงไปช่วยไฮมอนไปกูช่วยทางนี้เอง
เอ็กหนึ่งเป็นอินฟินสองคนต่ำๆนะ
ขอบบ้านเลยขอบบ้านเลย ไอ้เจ๊
มันเจ็บ
ไหนไหน
จะฟังเจ๊
สัตว์เลยมันเจ็บสัตว์เลยกินให้กูหน่อย
ไหนอย่าวัดสุดเพื่อน อย่าวัดสุดอย่าวัดสุด
มันนัดเดียวตายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูรอยิงอยู่อย่านะอย่ากูชิวกูชิวอยู่ตรงเนี้ยแต่อย่า
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เกมบ้านบ้านตรงนี้ไม่มีนะเว้ยไป
วัดสุด
กูจะไปตัดมันไง
เล่นได้นะได้ไม่ต้อง
สองคนนะ
เฮียเสือกที่หาย
เก็บกู
กูก็รอตัดกับมึง
มาร์คสี่เหรอ
เออ
นี่แหละ
กูรอตัดขวาไว้ไม่ได้รอตัดมัน
แค่สองคนแล้วนะ
น็อกตัวหนึ่ง
น็อกไปใช่ปะ
ไปเหลือเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ในสโมกอยู่ในสโมกอยู่เจ็บไม่มีหัวตัวเนี้ย
ขวาหินมันจะออกขวา
ไอ้พาย
ตัวท้ายตัวท้าย
หินเพื่อน
พายพายพายมันเดินมันเดินชิดแล้วพายขวา
ตัวท้าย เออ อยู่ไหนแล้ว
ตายแล้วป่ะเนี่ย
มันชิดชิดปุ่นแตกแล้วเพื่อน
ไม่มันอยู่มันอยู่อยู่แล้วไอ้เจมส์ตรงเนี้ยมันแตกอะ
ไม่มันมันมันเพิ่งชิดมันเพิ่งชิดมีคนมีคนไปชิดมัน
เบาๆหนึ่งได้ปะ
แต่ว่าคุณตี้
รอแป๊บนึงหน้าไหนมีอีกตีหนึ่งเป็นอินฟินนะไหน
เฮ้ยกูไปไม่สวยว่ะเฮียเดินไกลเกินว่ะกูจะเอ๋แล้วกูรอเนียงเนี่ย
โอเค
อันนี้
ลำบากว่ะ
อันนี้รถใครวะเนี่ยพายมาร์คสี่เนี่ย
รถมันรถมันรถมันมึงรอมึงรอแจมเลยเจมส์กูช่วยนายก่อน
กูไม่ได้ดูบนหัวให้แล้วนายกูต้องเข้าวง
เออกูต้องถอยแล้วยันมุมไม่สวยกูรอนบวกอีกรอบไอ้มันมาเล่นคู่กูเปล่าหรือร้อนบวกอีกรอบแล้วเราเดินไป
อัพสาม รับ เนี่ยกูเล่นคู่มึงเอง
ได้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 
เออได้ได้
กูอยู่ไกลให้ดีกว่า
เออ
เล่นกันสองคนเลย
โอ้เฮี้ยจัดเลยวะโอเค
กูฟังเสียงอะไรมันเฮี้ยจริง
ต้องไปเล่นต้องไปเล่นมุมไอ้ไอ้ไนท์เว้ยพาย
ทายมันเล่นสายต่ำกูได้นะเว้ย
รอรอเทสสองคนเลยเว้ยรอเทสสองคนเลย
เห็นแล้วถอยอ่ะ
เหลือกี่ตัววะ
ไม่รู้เมื่อกี้กูจะเดินไปแจมแต่มุมแม่งไม่สวย
สองคนต่ำๆมีอาซาร์อาซาร์แล้วก็โอปอนมั้งที่เห็นชื่อขึ้นอ่ะ
กูเล่นกูเล่นไกลอะ
สองคนคือขั้นต่ำ แล้วอยู่แถวเด็กหนึ่ง
มันโดนไอ้เสียงระเบิดมันโดนมั้งอ่ะ เออพาค้ำให้กูหน่อย ปิดมุมหลังนะพาย
มีข่าวแล้วมั้งว่าไอ้เจมหน้ามึงอะ
มันมีแค่บวกแค่ตรงนี้กันอยู่อะมาร์คมาร์คสองอะ
ไม่ได้ว่ะพายเฮียมุมมันเดินเดินไกล
สองตีอะ
รอเล่นเล่นเล่นแค่รอกันแล้วมั้งรอ
เกินว่ะ เออกูรอกูรอกูรอมึงเล่นเลยกูเอาอินฟินมาด้วย
บีบให้มันไปเล่นอย่างเงี้ยเออ
หมากูจะปาระเบิดมันจะตีกันสองตัวหมากูดูดูหาแจมได้ หาแจมได้หมากูหาสามอ่ะ
พายพายพายเล็งเล็งได้ปะ
ตัดกันแล้ว คิดกับกูเลย
จะน็อกตัวหนึ่งเออ
มันอยู่หลังปืนแตกเลยว่ะตรงมาร์คสามอะ เฮ้ยเราเล่นเนินได้ใช่ปะ
ได้อยู่
เฮ้ยมุมเราชิวมุม
เล่นเนินพายอะ
เอ้ยเอ้ยเห็นเห็นเห็นมักซี่กูปะมาแปะให้คนหนึ่งใครก็ได้
เราชิว
เดี๋ยวกูไปให้ปะ
แปะให้คนหนึ่งกูเล่นฟรีเลย
ไม่เดี๋ยวกูไปให้
ไปแปะไว้ดิเจมส์เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเล่น
รอรับอินฟิน
เออกูไปให้
เดี๋ยวกูเล่น
กับกูคน
แล้วแล้ว
ค้ำค้ำ
หนึ่งด้วย
แล้วแล้วรับรับรับคนแตกให้กูคนหนึ่งดิรับคนแตกคนหนึ่ง
หลังให้
รักไก่ได้นะเนี่ย
รอช่วยอินฟินกูคนหนึ่งอ่ะ
มัน เราลอยเอ้ยพายหน้าพายมีตัวหนึ่งติ๊กหนึ่ง
ไอ้เจมัก เห็นแล้วเห็นแล้ว กูถอยแล้ว ตรงระเบิดกูมีนะเห็นระเบิดกูปะนี่ระเบิดปะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เอาได้ยินละ
เออตอนนั้นมี
ตรงเนี้ยนะ
เออ
กูรอพร้อมวงนะเว้ยรอไล่อินฟินมัน
ป่วยต้อง ยังไงต้องปิดมักสี่วะ
ฟังฟังกูนะกูกดจะพายรอบหนึ่งนะติ๊กหนึ่งอ่ะมันรอแจมตี้ติ๊กสี่ยิงกันเว้ย
มันกูนี้ได้พาย
นี่ไงติ๊กหนึ่งเดย์ไปแจมแล้วนะ
กูสวยเลยเพื่อน
ไอมอนค้ำได้ใช่ป่ะมุมกู
ค้ำค้ำมึงได้ไหมหรอต้องต่ำ
กูเล่นต่ำกูเล่นต่ำเออเออกูเล่นต่ำ
ต้องเล่นต่ำค้ำได้ใช่
พายดูไฟกูหน่อยดิ
เออดูซ้าย
ถ้ามึงจะแจมบอกกูนะเว้ยกูจะได้เล่นสแนปดูไปเลยไอ้มอน
เออกูจะลองเดินหาแจมอยู่
คือตอนนี้เดย์อยู่หน้าเราติ๊กหนึ่งอ่ะเขารอแจมไอ้นี่อยู่เว้ยเขารอแจมตีตึกเนี่ย
ในในในขึ้นมาเล่นหินเลยได้ปะตรงเนี้ย
ซากแตกอ่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ว่ะ
โอเคโอเค
อุ้ย เหี้ยโดดอยู่เฉย
จะส่งไอ้เจมโดนบ้านอย่าพึ่งอย่าพึ่ง รอ
ต้อง
รอ
เล่นตาม
ดูเนินละ
ก่อนรอก่อนรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวมันต้องตีกัน
วงก่อนเจม เอาง่ายๆเรารอคิวฟีดเดย์ซัดไอ้ปูนแตกอ่ะ
เฮ้ยบ้านน้ำหมดยัง บ้านน้ำหมดยังบ้านเดย์อะหมดยัง
ยังยังยังเหลือเซโรซี่
ยัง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 
โอเค
กับเดย์กำลังจะไปแจมแวนโอจะไปแจมอยู่ กูค้ำไม่ได้แล้วนะกูต้องลงกลับแล้ว
เราส่วนเดย์กูคนหนึ่งได้ปะกูจะดูเอ็นฟิน
เจมนอนไว้ก็ได้นะเจมตรงหินอะ
เออเออเออ
ได้ช่วยกูได้
รอส่วนเดย์กูคนหนึ่งได้ปะมอนเล่นห้องน้ำรอส่วนเดย์หน่อย
นายจะตามวงใช่ไหม
เออเล่นห้องน้ำรอส่วนเดย์หน่อย
กูกูช่วยได้ไหนไม่มี ไม่มีไม่มีมันหมุนมันนี่ล่อไหนมากูล่อ
โอเคเพื่อนโอเคโอเค
คุณแตกออกมาแล้วมั้ง
เฮ้ยกูอยากรู้เราชิดเดย์ได้ปะวะ
คิดยาก
ลำบากเหรอ
เมื่อกี้กูแค่เดินแค่ตรงนี้กูยังโดนเลยเนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยวกูดูก่อน
ไปหนึ่งติ๊กหนึ่งกูนะติ๊กหนึ่งกูนะ
ไอเจมดูแทนกูหน่อยเจมดูแทนกูหน่อย
ติ๊กหนึ่งกูปะ
เฮ้ยเหมือนจะได้ปะวะ
ว่าเหมือนจะได้เว้ย
เอ้ยมันมีสิทธิ์ได้นะไปไปชิดดิไปชิดดิกูค้ำให้
ไอเจมดูอินฟินไว้เจม
เดินสามได้ปะชิดสามได้ปะให้พายค้ำให้หน่อยพาย
กูได้เพื่อนกูได้
ไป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 
เฮ้ยระวังขวาขวา
มันจะปาด
ระวังซ้ายระวังซ้ายระวัง
รอรอ
เอ็ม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 ล้มนะพักสี่
ซ้าย
สองตัวนะระวังนะคุณแตกอะ
พอได้ปะ
แค่เดินมาหมดไม่ได้วะไม่งั้นโดนซ้ายแน่
ไม่ไม่ไม่โดนสายโดนสาย
เราบีบเราบีบให้เขาออกซ้ายได้เว้ยอันเนี้ยเราบีบ
เจมไม่ต้องมาเยอะเจม
มาอยู่นี่มาอยู่นี่อยู่มากุ้งมาอยู่มากุ้งตัวหนึ่งมาสองเป็นเนิน
เราบีบได้เว้ย
เจมดูอินฟินไว้
เจมเจมเจมต้องเล่นเจม
หมดหมดเหลือเหลือเดย์แล้วเพื่อนเหลือเดย์แล้ว
โอ้ยเฮียบ้านบ้านขึ้นมายิงเราได้มอน
แถวหน้ากูนะต้องเล่นกับเดย์นะเพื่อนต้องเล่นกับเดย์นะ
ไม่มึงมึงมึงมาเดินชิดนี่ให้หน่อยดิเดินชิดมาสองกูหน่อยดิ
เดินชิดหน่อยเดินชิดหน่อยสองคนอ่ะชิดซ้ายหน่อยเพื่อน
บ้านมันบ้านมันยิงเราได้มอน
ไม่ได้ไม่ได้มอนไม่ได้ไม่ได้มอน บ้านมีบ้านมี ทิ้งตรงนี้ไม่ได้เลยเว้ย เจมมาเจมไปกูกู
มันไกลไม่มีสวยแล้ว
เขาอยู่เนิน
การบ้านเนี่ย
สวยแล้ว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 
ถัดไปเว้ยอยู่เนินถัดไปไหน
เจมไปเจม
แป๊บนึง
เจมอยู่กูได้เจมเจมสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
โหเราต้องตีอย่างงี้นะเว้ยเราต้องตีอย่างงี้นะเว้ย ง่ายกว่าปะถ้า
ตีเดย์
มากูมากูมากู
ตีอย่างนั้นอะ
ง่ายกว่าตีเดย์ง่ายกว่า
เดเดเดอยู่มากูเดอยู่มากู
ปล่อยมาแล้วเปล่าตีเดย์ง่ายสุด
เออ
มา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 
เพื่อน
ไม่ตีทางตีทางม่อนอะใช่ปะ
เออมาดีมาดี
ใช่ตีทางกูใช่
อยู่มากูเลยอยู่มากูเลย
ดูซ้ายช้าๆไปคนได้บ้านน่ะถมระเบิดได้เลยเนี่ย
มาร์คสี่เลยมาร์คสี่เลย อยู่หน้ากูเลย
โถมนะโถมอุ้ยมันอยู่เนินไกลสองตัวด้วยว่ะ
โอ้เฮีย
ยากว่ะเฮีย
สมก
วันหนึ่งวันหนึ่งกู บ้านถายังไม่ออกมาแจมเราเหรอวะมอน
ใช่บ้านเป็นเอ็มเอ็มกูยิงน็อกไว้ตัวนึง
ล่นเอาบ้านดีกว่าวะวนเอาบ้านอย่างนี้ดีกว่าวะ
เออดัก
บ้านไม่น่า
มันมีอยู่ตรงนี้
เดย์ไว้คน
ครบว่ะ
ไม่ตรง mark สองมี
หนึ่งได้
mark สองมี
เฮ้ยเนินหน้ากู
พักสองก็มีอ่ะรอคิวฟีดไงรอคิวฟีดบ้านซัดกันน่ะ
กูดักเดย์ขาด
ดักเดย์ไว้คนหนึ่ง
ไอเจมไอเจมไอใครเนี่ยพายมีสโมกป่ะเอาสโมกมาให้มันมา
ฮะ
เอาไป
ชิดชิด mark สามได้ปะวะ
เดี๋ยวมันจะสโมกฟีดบ้านตอนเราเล่นบ้าน
บ้าน
ขึ้นสูงไม่ได้เดย์มันเดินเดินเดย์มันเดินมาได้นะเว้ยเ
บ้านโดนบ้านโดน
ชิด mark
ฮ้ย
บ้านโดน
สามนี่ได้ปะ
เข้าบ้านเถอะเข้า
ชิด mark
เอาไอ้
เฮ้ย
บ้านเถอะ
เหี้ยกูปา
ไม่ใช่ไม่ใช่
สามเนี่ย
สโมกติด
บ้านบ้านเป็นเอ็มเอ็ม
โทษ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 
นะเว้ยไม่ใช่อินฟินนะ เออ
ปาสโมกอัดหน้าต่างบ้านนะเพื่อนแล้วค่อยเดินเล่นเอา
เดย์มันเดินมาได้นะ เดย์มันเดินมาได้นะเว้ยมัน มันเดินละไก่มาได้นะ ครับนะมอน
เจเขาเราเราเล่นยากกว่าต้องเล่นบ้านเว้ยกูว่า
ไปเดี๋ยวเอาบ้านดิจะเอาก็รีบเอาเลยเว้ย
ถ้าต้องเล่นบ้าน
ต้องทำบ้านทำบ้านดีกว่าเพื่อนมา
บ้านอยู่มาร์คเลยนะ เรื่องของ
ปาไฟเข้าบ้านไปแล้ว
ได้เนินบ้าน ค่อยๆตีแล้วปะไม่ต้องรีบตีอะ
ชิดป่ะ
เจ็บบ้านเจ็บ
บ้านเจ็บอีกตัวหนึ่งมีเน็ตปะปาไฟหลังเคาน์เตอร์หน่อยเพื่อน
เดมันจะขึ้นมากดเว้ย
เฮ้ยบ้านดาวตัวหนึ่ง
ปาเน็ตหลังเคาน์เตอร์หน่อยบ้าน
บ้านขวาบ้านขวา
ระวังเดมัน
ปาเน็ต
เคาน์เตอร์ดาว
ไหลนะเว้ย
หลังเคาน์เตอร์หน่อย
เฮ้ยในบ้านนั้นน็อก
หลังเคาน์เตอร์มีอีกตัวหนึ่งเพื่อนหลังเคาน์เตอร์บ้านอะ
สวย
สองตัวปาเน็ตหลังเคาน์เตอร์หน่อย
มึง
เฮ้ย
ไม่ได้
ไอ้พาย
มันเฮ้ย
ไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึงติด
เดมันจะขึ้นมา
มันอยู่นี่มันอยู่มาฝั่งตัวหนึ่ง
เดจะมาวะ
ว่าแล้วเจอเดมันจะขึ้นมาไอ้พายมึงต้องเล่นช้ารอไว้เมื่อกี้
อ๋อต้องต้องปาเน็ตยัดบ้านเว้ย
ไม่เป็นไรพาย บ้านซ้ายมันน็อกอยู่เว้ย
เดดาวเดดาว
เออค่อยๆเล่นได้อยู่ไม่น่ามีระเบิดหรอก
เงียบไปเงียบไปกูแบบนึง
เจมเหลือ option อะไรปะ
ไม่เหลือแล้วเหลือแค่แฟด เอาไปกูทิ้งละ
บ้านซ้ายเมื่อกี้เหมือนเดินซ้ายอย่างนี้ได้ว่ะมันตอนแรก
มันมันเปิดเอง
เดแม่งเล่นสบาย
ใช่ยังไงมุมเราเสียเปรียบเดย์
เปิดมา วัดใจเลยอ่ะ
ว่าอามันอยู่ในเคาน์เตอร์นะน่าจะสองตัวปะ
เคาน์เตอร์สองใช่ว่าเดินยัดเอาเนี่ยเอาคิวดีกว่าเพื่อนยังไงเราเสียเปรียบเดย์อะ
เฮ้ยไอมอนมี
เดอยู่นี่
smoke ไอมอนอย่าเพิ่งมี smoke เยอะป่ะ
ไม่มีแล้วยัดเลยดีกว่าเดย์น็อกหนึ่งแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดล้มเดล้มเดล้ม
เฮ้ยเดย์น็อก วนขึ้นไปเอาเดย์เราแชมป์ได้นะเว้ย
เอาบ้านนะเพื่อนเอาบ้านนะเอาบ้านก่อนเอาบ้านก่อน
เออบ้านดาวเคาน์เตอร์ดาวเคาน์เตอร์ ตัวเคาน์เตอร์สองตัวเจ็บสองเลยเจ็บสอง
เจ็บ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 เหลือตัวเดียวแล้ว
เฮ้ย
เลยเจ็บสอง
โอ้ยแค่เนินนอกโอ้โห
อะไรสวยแล้วสวยแล้ว
ไอ้เชี่ยแม่งยาก